ต้องปิด Minecraft เอาชีวิตรอด ต้องหยุดเล่นเกม Minecraft เอายังไงไปดู เข้า Minecraft ถึง ไม่ได้ก๊อปคลิปแม้แต่ใดๆแต่มันเป็นคลิปของผม ดูโลกศูนย์ หมดศูนย์ อุตส่าห์ลงมาทั้งปี หายเลย เฮ้ย มันอะไรกัน แต่มันไม่ใช่เป็นผมคนเดียวนะครับพนันกันกับเพื่อนเลย ขอเพื่อนผมนะครับจะหายเมื่อวานนะครับ หายไปเลยแมปนะครับพอผมจะเปิดเล่นมาครับ โอ้โหใจจะวายเลยจริงๆนะครับ นี่เป็นเศร้ามากนะเศร้าก่อนแล้วก็ค่อยมาพูดนะครับ หายไปเลยใครเป็นแบบนี้บอกผมหน่อยมาครับผมมีเล่นหรือไม่นะ แต่ผมก็ไม่เล่น Free Fire หรอกไม่เล่นเหมือนกันนะเนี่ยดูหน้าปกเนี่ย มันทำยังไงกันหรือผู้ชมนะ เพื่อนผมก็เป็นแบบนี้ แล้วอีกอย่างผมก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน หมดอะไรหาย ว่าทำไมหมดมันไม่เหมือนอะไรแบบเมื่อก่อนมันหายไปไหนแล้วเอ้าหายทั้งแมปเลย มาครับชีวิตรอดปิดเหมือนเดิม เอาปิดหมดเลยนะครับ เพราะว่าดูสภาพ ต้องเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเดี๋ยวเราค่อยเล่นนะครับ อันนี้เป็นใหญ่หลวงใน Minecraft เลยนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นเรื่องที่ใหญ่ในเกม Minecraft GM ทำอะไรกัน GM จะเอาเปิดเผยความลับของเราในเกม Minecraft หรือเปล่า ก็ไม่ แล้วทำไมแมปมันหายไอ้ที่ผมทำไว้หลายอย่าง หมดด้วยนะ บอกว่า Minecraft เหมือนเพิ่งโหลดมาเลยอะ่ะ คำนี้นะครับจะมีอะไรบรรยายต่อโอ้ทุกคนครับ มันเป็นวันอะไรกัน แต่ของเพื่อนผม Minecraft หมดหายแต่พื้นที่ คือพื้นที่ไม่ได้ปกตินะ คือพื้นที่จะลดให้ด้วย เพราะแมปมันกินของผมเหมือนกัน แต่เราไม่ได้ลบ เราไม่อยากลบเลย ไม่ได้ลบสักแมปหนึ่ง แต่มันหายไปเอง ดูตอนเช้านะครับ นี่เลยนะครับ นะ เริ่มต้นยังไง 1.18 นะครับ ถ้ามีอะไรเกี่ยวกับว่า เฮ้ย อ๋อ GM ก็ทำให้นู้เองค่อยบอกมานะครับ ผมยังไม่ทราบแมปใหม่นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะผิดเพี้ยนเทคนิคการกู้คืนนะครับ เราไม่ได้ save หรือว่าไม่รู้ยังไงนะน่าจะ save แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยบอกเพื่อนอีกทีนึงนะครับอ่ะขอตัวลาก่อนนะครับสำหรับคลิปใหญ่ๆของเกม Minecraft คือลือนะครับเนี่ยแหละคือลือนะ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะครับ เพราะว่า มันเป็นสิ่งที่ว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย เดี๋ยวเราจะไปโชว์เพื่อนของผมให้ดูเลยนะ ไปโชว์ของเพื่อนด้วย จะไปโชว์ แต่ไม่รู้วันไหนนะครับ อ่ะ ขอลาก่อนนะครับ ก็เป็นคลิปที่ว่าพิศวงหรือคลิปที่เขาเรียกว่า เฮ้ย มันเป็นไปได้ไงครับทุกคน ไม่อยากให้เป็นแต่มันเป็น เออ เนี่ย อ่ะ เนี่ยแหละ ปัญหานะครับ หมดทั้งหมดนะครับ หายไปเลยนะ เดี๋ยวไปถามเครื่องที่เล่น Minecraft เครื่องอื่นด้วยว่าเป็นยังไง ผมว่ายอดวิวเล่นเกม Minecraft น่าจะเริ่มหมด เริ่มแย่ลง ต้องทำใจนะครับ เกม Minecraft เกมเดียว ผมอยากได้มากเลยนะครับ แต่โอ้โห มาเป็นแบบนี้นะ แต่เราก็ต้องหาวิธีนะครับ โอเค ขอลาก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย ก็เจอกันใหม่ หามาด้วยว่ามันเป็นไงกัน GM